หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ โดยนักศึกษาเวชนิทัศน์ชั้นปีที่ สี่ ภาควิชากายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้จัดนิทรรศการสื่อการศึกษาทางการแพทย์ขึ้น เพื่อเผยแพร่ผลงานการผลิตสื่อการเรียนการสอนทางการแพทย์จำนวน ยี่สิบเจ็ด ชิ้นงาน โดยนำเอาปัญหาจากประสบการณ์การฝึกปฏิบัติสู่การแก้ปัญหา และสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้จริง และสามารถนำไปต่อยอดพัฒนาได้ อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่จะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้ป่วย
ครั้งนี้ประสบความสำเร็จสมดังที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ญาติผู้ป่วย และประชาชนทั่วไปให้เข้าใจได้ง่าย
ก็
ในพิธีเปิด ได้มีอาจารย์ดอกเตอร์ปิยณัฐ สุดี ประธานกรรมการบริหารหลักสูตร กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน นางสาวพัชชนบุญธรรม ประธานโครงการ กล่าวรายงาน
จริงๆครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากที่
และได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์กมลวรรณเจนวิถีสุข รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย
หลักสูตรความแปลกใหม่ซึ่ง
Khon Kaen เป็นประธานในพิธีเปิดณ
นักศึกษาทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นความ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าชั้นหนึ่ง รองศาสตราจารย์กมลวรรณเจนวิถีสุขกล่าวในพิธีเปิดว่างานนิทรรศการสื่อการศึกษาทางการแพทย์ในครั้งนี้
เพื่อให้เราสามารถ
มีผลงานในส่วนที่เป็นภาคปฏิบัติต่างๆ เช่นการเขียนภาพทางการแพทย์ การถ่ายภาพทางการแพทย์ กราฟิกทางการแพทย์ สื่อผสมหุ่นจำลองและสิ่งเลียนแบบทางการแพทย์ โทรทัศน์ศึกษาทางการแพทย์ ความรู้พื้นฐานสำหรับเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อการศึกษาอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษาทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะมีความจำเป็นมากขึ้นในการศึกษาทางการแพทย์ในปัจจุบันและอนาคต สะท้อนให้เห็นประสิทธิภาพในการเรียนการสอนของหลักสูตร และความสามารถของนักศึกษาเป็นอย่างดี ทั้งกระตุ้นให้เกิดความสนใจให้นักเรียนเข้ามาศึกษาต่อในหลักสูตรมากขึ้นอีกด้วย ด้านนางสาวอรวรรณศรีนาค เจ้าของผลงานหนังสือพร้อมสื่อ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ Book ร่วมกับการเรียนแบบร่วมมือในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด ชิ้นงานที่นำมาแสดงกล่าวว่า โครงการที่นำมาแสดงในวันนี้ได้ทำเป็นหนังสือพร้อมสื่อ Augmented Reality หรือ เอ อาร์ Book ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องระบบร่างกายของมนุษย์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับประถมศึกษาถึงชั้นมัธยมศึกษา จึงกำหนดเนื้อหาของหนังสือประกอบด้วยระบบต่างๆในร่างกายจำนวน เก้า ระบบ ซึ่งมีรายละเอียดวิธีการทำงานของอวัยวะต่างๆ และหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ โดยใช้ระยะเวลาในการทำงานทั้งหมด หนึ่ง เดือนครึ่ง แต่รายละเอียดที่ใช้เวลามากคือการวาดภาพประกอบในหนังสือ โดยวาดด้วยตนเอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนขั้นตอนการปั้น ทรี ดี และนำไปอัพในแอปพลิเคชันใช้เวลา สอง สัปดาห์ โดยได้แนวคิดมาจากที่พบว่า เอ อาร์ มีอยู่โดยทั่วไป แต่ไม่พบว่ามี เอ อาร์ ที่ให้ความรู้ทางด้านการเรียนจึงนำเอา เอ อาร์ มารวมกับการเรียน จุดเด่นของชิ้นงานก็คือ สามารถจัดการสแกน เอ อาร์ Book ได้ในลักษณะเป็น สาม มิติ โดยใช้แอปพลิเคชัน WePlay ในการสแกน และโมเดล สาม มิติก็จะโผล่ขึ้นมา และสามารถหมุนภาพดูได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถดึงดูดความสนใจให้กับเด็กนักเรียนให้อยากหาความรู้ด้วยตนเองตลอดเวลา และอยากรู้ต่อยอดตนเองต่อไป จากการประเมินผลก่อนเรียนและหลังเรียนของเด็กนักเรียน ที่ได้ไปทดลองนำหนังสือ เอ อาร์ ไปใช้ในการเรียนพบว่าความก้าวหน้าทางด้านการเรียนของนักเรียน จากรูปแบบ เอ อาร์ ได้ผลดีมากกว่าเรียนแบบปกติอยู่ในเกณฑ์มากถึงมากที่สุด และในอนาคตจะวางแผนวางหนังสือเพื่อจำหน่าย เพราะไม่ค่อยมีสื่อการเรียนที่ผสมกับ เอ อาร์ โดยจะปรับปรุงแก้ไขหนังสือ
ซึ่งภายในงานก็จะมีนิทรรศการนะคะ
ให้สามารถวางขายได้ในอนาคต
มีการให้ความรู้เกี่ยวกับนิทรรศการทางการแพทย์สื่อทางการแพทย์นะคะ